สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรัตน์มากัดเลขประจำตัวนิสิต 6321611921 ค่ะ ทำงานส่งรายวิชาศาสตร์แห่งแผ่นดินปีการศึกษา 2563 ค่ะ ก็แถวชุมชนดิฉันนะคะ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยว เช่นวัดนะคะ ติดกันหลาย ๆ วัดเลย แล้วก็การเดินทางก็สะดวก มีทางรถเมล์รถสองแถว วินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ แล้วก็มีรถไฟฟ้า เดินทางรอบกรุงเทพได้สบายเลยค่ะ แล้วก็มีห้างสรรพสินค้าสำหรับซื้อของใช้จ่ายภายในบ้าน แล้วก็การเดินทางไปที่ห้างก็คือสะดวก ห้างก็มีช่วงนี้ก็มีป้องกันโควิดอย่างดีค่ะ ตรวจอุณหภูมิ เจลล้างมือเรียบร้อย แล้วก็แถวชุมชนดิฉันก็มีการรวบรวมเงิน เพื่อซื้อของข้าวสารอาหารแห้งให้กับบุคคลที่มีผลกระทบทางด้านโควิด ก็จะมีการแจกทุกๆอาทิตย์นะคะ ทั้งบ้านข้างเคียงแล้วก็ชุมชนอื่นๆด้วยค่ะ ก็มีการแจกอย่างนี้ตลอดการรวบรวมเงินมา แล้วก็เพื่อเอาไปแจกให้บุคคลหลาย ๆ บุคคลนะคะ อย่างเช่น แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวอย่างเช่นวัดอย่างนี้นะคะ ก็คือช่วงนี้ก็จะเงียบหน่อยๆ แต่ว่าแต่ก่อนหน้านี้ก็เป็นวัดอารามหลวง วัดยาง วัดธาตุทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นวัดที่สวยแล้วก็ดังด้วยทางด้านต่างๆนะคะ เพราะว่าในกรุงเทพก็จะมีวัดเยอะมากๆให้ท่องเที่ยว แล้วก็ห้างสรรพสินค้าก็มีแบบห้างที่ทันสมัยเพิ่งสร้างเพิ่งเปิด มีคอนโดที่แบบสูงๆ มีแต่ตึก แล้วก็การเดินทางไปไหนมาไหน แต่ละที่ก็คือแบบสะดวกมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ